เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด พฤหัสบดี ที่สิบเจ็ดตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดหัวลำโพง พระอารามหลวง ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสุธีหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง ได้ให้มีการบรรยายแสดงธรรม หัวข้อธรรมะในวันนี้ จะได้พูดถึง พลังของกรรม คำสอนในทางพระพุทธศาสนา เป็นคำสอนที่ให้เชื่อทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดแต่เหตุ สัตว์โลกทั้งหมดไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ที่เกิดมาในโลก ใบนี้ ก็ได้ รับการปรุงแต่งจากกรรมทั้งหมด ต้องเชื่อมั่นว่า ทุกดวงวิญญาณ มีกรรมเป็นกำเนิด ที่ให้เกิด มาเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็นเผ่าพันธุ์ของกรรม ได้รับ มรดก ตกทอดมาจากกรรมที่ได้สั่งสมเอาไว้ มาปรุงแต่งให้เกิด เป็นทายาทของกรรม กระทำทั้งสิ่งดีและไม่ดี สิ่งดีก็ให้ผลคือความสุข สิ่งไม่ดีที่ดวงวิญญาณสะสมเอาไว้ ก็ให้ผลคือความทุกข์ ความยากความลำบากในภพ ที่วิญญาณดวง นั้นๆไปเกิดไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี เมื่อสร้างเหตุไว้แล้ว ทุกดวงวิญญาณต้องรอรับผลของ กรรม ที่ได้สั่งสมเอาไว้ ถ้าสั่งสมดีฝ่ายกุศลเขาก็เรียกว่าบารมีนะ สิ่งเหล่านี้ก็พยายามสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูล ให้ชีวิตดำเนินไปโดยสะดวกสบายมีความสุขในภพที่ดวงวิญญาณดวงดวงนั้นไปเกิดไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้ามันเป็น อาสวะหรืออกุศลกรรม ที่ดวงวิญญาณสะสม ไว้ได้มาก แต่มีบุญวาสนาที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอกุศลกรรมเหล่านั้นน่ะก็คอยที่ จะตัดรอนบีบคั้น ตัดความสุข เพิ่มความทุกข์ความยากความลำบากความสูญเสีย ความผิดหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอกุศลกรรมเหล่านี้ที่ดวงวิญญาณได้สะสมเอาไว้แล้ว รอการให้ผล จังหวะ ของชีวิต เมื่อโอกาสเวลาเปิดเมื่อไหร่ เขาให้ผลทันที นี่คือกรรม ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานที่ได้สั่งสมเอาไว้ จะรอการให้ผล เพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงการให้ผล ตามกาลเวลา มีอยู่สี่ ประเภท คือประเภทที่หนึ่งกรรมที่คนเรา สั่งสม ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานแต่ในที่นี้เราหมายเอาถึงมนุษย์ ที่กระทำอยู่ทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิต ที่เราสั่งสมน่ะตื่นเช้ามาลืมตาขึ้นมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย จิตของเราเนี่ย สั่งสมดีบ้างไม่ดีบ้าง คิดสิ่งที่เป็นเป็นมงคลกับชีวิตบ้างไม่เป็นมงคลกับชีวิตบ้าง คิดแล้ว ให้ความสุข ให้ความสดชื่นแก่ดวงจิตหรือบางครั้งความคิด ก็ทำให้จิตตกวิตกกังวลพะวงลังเลสงสัย สิ่งเหล่านี้ ที่จิตแต่ละดวงแต่ละดวงทุกขณะจิตที่เราคิดอะไรลงไปเนี่ยบันทึกลงไปเนี่ย พอบันทึกแล้วเนี่ยมันลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา ในทางพุทธศาสนาเนี่ยความคิดเราห้ามความคิดไม่ได้ แต่ในทางพุทธศาสนาว่าคิดอย่างไรให้เกิดประโยชน์ ให้ได้ปัญญา เขาเรียกว่าต้องมองให้เป็นถ้ามองเป็นแล้วคิดเป็นแล้วเนี่ย สามารถ มองสิ่งที่เป็นทุกข์ ก็สามารถไม่ให้เกิดทุกข์ มองสิ่งที่เป็นปัญหาก็ไม่เกิดปัญหา มองทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดประโยชน์ ทั้งสิ่งที่เราชอบทั้งสิ่งที่เราไม่ชอบ ให้เกิดประโยชน์และให้ได้ปัญญา ที่จะมา เอาสิ่งเหล่านั้น มาบริหารจัดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ชีวิตเราสามารถดำรงในชาตินี้ในภพนี้ เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันเป็นกรรมเล็กๆน้อยๆ ก็ส่วนมากเราก็จะได้รับผลจากการกระทำโดยไม่นาน ไม่ว่ากรรมเบาหรือกรรมหนัก แต่ถ้าว่าเป็นกรรมเบา ผลก็คือ ได้รับผลแต่จะช้าหรือเร็วอยู่ที่ผลของกรรม เขาบอกการให้ผลของกรรมเนี่ย เปรียบเหมือนเราโยนวัตถุสิ่งของ จากที่สูง ถ้าวัตถุสิ่งของใด หนัก เปรียบเสมือนกรรมหนักทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายไม่ดีก็จะให้ผลก่อน ถ้ากรรมหนัก ฝ่ายดี สิ่งเหล่านั้นก็จะให้ผลก่อน คือให้ผลเป็นความสุขความสดชื่นผ่องใสสดชื่น แก่บุคคลที่กระทำ และถ้าเป็น กรรมหนักฝ่ายไม่ดีก็คืออกุศลก็ให้ ผลก่อนเหมือนกัน คือให้แสดงผลในชาตินี้เลย กรรมหนักนี่ให้ผลก่อน ส่วนกรรมที่เบา ก็จะต้องรอการเวลาที่เหมาะสม เหมือนเราโยนวัตถุสิ่งของที่เบาๆ กว่า จะถึงพื้นก็ต้องใช้เวลา บางครั้งจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็ถูกเหตุปัจจัยอื่นมา เบี่ยงเบนทิศทางเหมือนเราโยนกระดาษ ลงจากตึกห้าชั้น บางครั้งก็ดูเหมือนจะถึงก็มีลมมีพายุมาพัดให้มัน ยกพยุงขึ้น หรือบางครั้งดูเหมือนจะตกลงพื้นก็ยังไม่ตกก็ยัง ถีบตัวขึ้นมา กรรมก็เหมือนกัน กรรมดีคนเราที่ทำลงไปเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเขาก็รอโอกาสรอเวลาให้ผล เพราะฉะนั้นกรรมไม่ว่าทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดี ที่เรามีเจตนา เป็นมูลฐาน เมื่อกระทำลงไปแล้ว เมื่อสร้างเหตุดีผลที่ดีก็รออยู่ ถ้าสร้างเหตุสิ่งที่ไม่ดีไอ้ผลไม่ดีก็รอให้ผลอยู่เพราะฉะนั้น กรรมคือการกระทำเนี่ย หลักในทางพระพุทธศาสนาเมื่อสร้างเหตุดีผลก็ดีเมื่อสร้างเหตุไม่ดีผลก็ไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นลอยๆเพียงแต่ว่าเรายังสาวหาต้นตอสาเหตุในสิ่งที่เรารับผลในปัจจุบัน เช่นคนบางคน เป็นคนดี ทำแต่ความดีช่วยเหลือเกื้อกูลเมตตาสงสารไม่ว่ามนุษย์หรือว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ย แต่ตรงกันข้ามทำไมชีวิตมีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์ยากลำบาก จะ ทำอะไร จะเดินทางไปไหนจะติดต่อกับใครก็รู้สึกว่ามันมีแต่ปัญหามีอุปสรรค ชีวิตมีแต่ปัญหามาให้แก้ตลอดเวลาเนี่ยถามว่าเป็นคนดีทำไม ชีวิต ถึงมีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามา กรรมคือการกระทำของเราเนี่ย มันสำเร็จตั้งแต่เราคิดแล้วถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีไอ้ความดีมันก็ฝังอยู่ในดวงจิตของเราเนี่ย เพียงแต่ว่าบางครั้ง การกระทำของเราเนี่ยการกระทำความดีแต่บางครั้งความดีของเรามันก็มีสิ่งไม่ดีแทรกเข้ามาด้วย เหมือนความคิดเราบางเราบางครั้งเราคิดเรื่องที่มันเป็นกุศลเรื่องที่ดีงามเกื้อกูลต่อคุณภาพชีวิตทั้งเราทั้งบุคคลอื่น แต่บางครั้งจิตมันก็แวบไปไปคิดในสิ่งที่ไปเป็นอกุศล ตรงนี้แหละ บางครั้งความดีของเราทำก็มีแต่ไอ้ความไม่ดีจิตที่มันเป็นอกุศลมันก็แทรกในระหว่างทาง เมื่อผลที่จะให้มันก็ให้ไม่ได้เต็มที่ให้เหมือนกัน แต่ว่ามันให้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นกรรม ที่ให้ผลในปัจจุบันน่ะคือจะเห็นชัด เมื่อกระทำดีแล้วผลดีก็ให้ในภพนี้ชาตินี้ แต่ทำไม่ดีก็ให้เหมือนกันในภพนี้ชาตินี้เหมือนกันนี่คืออย่างที่หนึ่งให้ผลในปัจจุบัน กรรมอย่างที่สอง ชาตินี้ยังไม่มีโอกาสหรือเวลาจะให้ผลให้ผลในภพต่อๆไปคือในภพหน้าในชาติหน้า แล้วกรรมที่เราทำในชาตินี้ไปอยู่ไหนก็ไม่ได้ไปไหนมันก็จะอยู่ในดวงจิตวิญญาณของบุคคลคนนั้น ของสัตว์ ตัวนั้น มันก็ไปรอยกยอดไปชาติหน้าเปรียบเหมือนบัญชีอะ เมื่อสรุปแล้วก็ยกยอด ไปอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องให้ผล แต่จะช้าหรือเร็ว เพราะฉะนั้นกรรมบางอย่างให้ผลในชาตินี้แล้วบางอย่างให้ผลในภพหน้า เช่นคนบางคนเกิดมาทำไมถึง หน้าตาดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสติปัญญาดี เกิดในตระกูลสูง ผิวพรรณดี รูปร่างหน้าตาสวยงามใครเห็นก็อยากเข้าใกล้อยากพูดคุยอยากสนทนา สั่งสมไว้ดี แต่คนบางคนก็ตรงกันข้าม บางสิ่งบางอย่างไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานเห็นไหมคนเราเนี่ย บางสิ่งบางอย่าง กรรมที่เขาสั่งสมมาเขาเรียกว่าวาสนาบารมีเขาสั่งสมมาดี แต่บางสิ่งบางอย่าง เขามาอยู่ในชาตินี้มาเกิดในชาตินี้ เขาเกิดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งความดีในภพชาติที่แล้วที่ก็สั่งสมมา อาจจะจะเป็นผลกรรม หนักที่เขาเคยสั่งสมมาให้ผลก่อน แต่ไอ้ความดีที่เขาสั่งสมไว้มันก็รอโอกาสจังหวะของชีวิตให้ผล แต่ถ้าความดีของเราในปัจจุบันเนี่ยมันลดน้อยถอยลงเมื่อไหร่ สิ่งที่ไม่ดีมันก็รอโอกาสให้ผลเหมือนกัน เช่นคนเราเนี่ยอยู่ดีๆบางครั้งเนี่ย ก็ไม่ได้ตั้งตัวเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนกับชีวิตกับครอบครัวกับคนที่เรารู้จักกับญาติพี่น้องเนี่ย กรรมมันมาตัดรอนเนี่ย เราจะรู้หรือว่าไอ้กรรมหนัก ในฝ่ายที่เป็นอกุศลมันเปรียบเสมือนกับ เมฆหมอกที่มันปกคลุมดวงวิญญาณดู มันเหมือนเงาอ่ะ มันพร้อมที่จะเข้ามาจัดการชีวิตเราตลอดเวลาเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือ สร้าง พลังแห่งความดีคือกุศลเนี่ยแหละ อานุภาพของกุศลคุณงามความดีมันจะมีอานุภาพผลัก ไอ้ความ ไม่ดีในอดีตชาติที่เราสั่งสมมาเพราะเราไม่ทราบหรอกว่าดวงวิญญาณ ของเราเนี่ยในชาติที่แล้วเราสั่งสมอะไรไว้บ้างทั้งดีทั้งไม่ดีไอ้ดีมันก็พร้อมที่จะให้ผล เป็นความสุขความสำเร็จความสมหวัง ความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต ไอ้สิ่งไม่ดีมันก็ตรงกันข้ามมันพร้อมที่จะทำลายขจัด พร้อมที่จะให้ชีวิตมีปัญหามีอุปสรรค จะคิดจะทำอะไรก็รู้สึกว่าปัญหาติดขัดไปหมดเขาเรียกว่าอดีตกรรมที่เราเคยสั่งสมไว้ถามว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้ คำสอนในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยถึงอดีตกรรมเราจะทำอะไรไว้ไม่ว่ามากหรือน้อยเราตอบไม่ได้ แต่ปัจจุบันเราสามารถที่จะ กำหนดชะตาชีวิตเราได้เจือจางได้ มันไม่มีอะไรไปเจือจางสิ่ง ที่ทำและในอดีตในภพชาติที่ผ่านๆมาด้วยอำนาจพลังของกุศลนี่แหละสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองรักษาในปัจจุบัน เช่นคนเราเนี่ยอดีตชาติเคยเบียดเบียนสัตว์ทรมานสัตว์กักขังสัตว์ ทุบตีสัตว์ฆ่าสัตว์เกิดมาในชาตินี้ก็เกิดมาสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง เกิดมาเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลาอยู่ด้วยการ รับประทานยา เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วหน้าที่ของเราปัจจุบันก็คือดูแลสุขภาพร่างกายไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่กักขังสัตว์ทรมานสัตว์เมตตาต่อสัตว์ จากอดีตที่เคยทำไม่ดีเอาไว้ปัจจุบันเราก็เอาสิ่งที่ดีไปเจือจาง จากคนอ่อนแอก็แข็งแรงได้จากอายุสั้นก็อายุยืนได้ ตรงกันข้าม แต่ถ้าเราชาติที่แล้วเนี่ย เราเป็นคนที่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกอย่างดีหมดพร้อมเกิดมารูปร่างหน้าตาสวยงามสติปัญญาดีครอบครัว เป็นที่ ชื่นชมของสังคมแต่ถ้าปัจจุบัน เราก็ทำสิ่งไม่ดีไปเพิ่มเติมไอ้สิ่งไม่ดีในปัจจุบันเนี่ย ถึงของดีของเก่าจะมีดีแค่ไหนปัจจุบันก็สามารถทำลายให้คุณภาพชีวิตเราเนี่ยตกต่ำได้เพราะฉะนั้นการกระทำในปัจจุบันเนี่ย มีพลังเหนือกว่ากรรมในอดีตเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยอย่าไปโทษในอดีตชาติ ในภพต่างๆที่เราเคยผ่านมา ในทางพุทธศาสนาให้ถึงให้ถือว่าปัจจุบัน ตั้งสติให้ดี ใช้สติใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตแก้ไขปัญหา คนเราทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้ามีสติมีปัญญาพร้อมแล้วมันสามารถจัดการได้ทุกเรื่อง แต่ถ้าสติปัญญาในปัจจุบันไม่มีหรือขาดขาดเกินเกินหลุดหลุดหายหายเมื่อไหร่ละ ให้อดีตจะดีแค่ไหน ก็สามารถทำลายอนาคตตนเองได้เพราะฉะนั้นปัจจุบัน เมื่อเราต้องการให้ชีวิตอยู่ดีมีความสุขห่างไกลจากความทุกข์ หน้าที่ของเราก็คือกำหนดเป้าหมาย ชะตาชีวิตด้วยตัวเองชะตาชีวิตเราเนี่ยไม่มีใครกำหนดให้นอกจากตัวเราเท่านั้น กำหนดด้วยสติ ยับยั้งระมัดระวังป้องกันอย่าให้สิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้นกับกายกับใจของเรา ไอ้สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีก็พยายาม ไขว่คว้าเอาไว้อย่าปล่อยโอกาสให้มัน พลาดลอยไปปัญญาก็มองทิศทางเป้าหมาย สิ่งไหนควรเกี่ยวข้องสิ่งไหนไม่ควรเกี่ยวข้องสิ่งไหนก็ทำไปแล้วมาให้สุขหรือให้ทุกข์ บุคคลไหนเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วทำให้ชีวิตเราตกต่ำ มีความสุขหรือมีความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ปัจจุบันเราสามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรากรรมในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงพลิกชะตาชีวิตได้ทุกคนสามารถกำหนดชะตาชีวิต ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความรอบคอบด้วยความเพียรพยายามมุมานะทุกสิ่งทุกอย่าง ชะตาชีวิตเราเนี่ยปัจจุบัน ปรารถนาสุขก็ได้สุข ปรารถนานิพพานก็ได้นิพพานมันอยู่ที่ปัจจุบันอยู่ที่ว่าเรา จะมีความเพียรพยายามมุมานะมากน้อยแค่ไหนนี่คือข้อที่สองกรรมให้ผลในชาติหน้า กรรมข้อที่สาม ให้ผลในภพต่อๆไป บางสิ่งบางอย่างเนี่ย กรรมมันก็รอให้ผล ในอดีตชาติเราสั่งสมไปแล้วทั้งดีและไม่ดีมันก็รอจังหวะรอโอกาสให้ผลเช่นชาตินี้ เราทำความดีไว้มากไอ้กรรมไม่ดีมันก็รอ อยู่เบื้องหลังก็รอคิวอะรอคิวที่จะจัดการ ที่จะให้ผลทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายไม่ดี แต่ถ้าทำความดีในปัจจุบันไว้มากเนี่ยไอ้ที่รอคิว ต่อที่จะให้ผลทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเนี่ยมันก็เอาไว้ก่อนเพราะกรรมในปัจจุบันเนี่ยมันแทรก มันคุ้มครองมันปกป้องมันรักษา ดวงวิญญาณดวงนี้เพราะฉะนั้นว่าภพนี้ ถ้าความ ดี ในปัจจุบันมีมากอกุศลในอดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้หายไปไหนเหมือนน้ำในโอ่งไอ้ความขุ่นมันก็อยู่ในโอ่งเพียงแต่ว่าน้ำที่มันใสเพราะเราเอาน้ำดี น้ำที่กลั่นกรอง ใส่ลงไปมาก ไอ้ความขุ่นมันก็ถูกความใสกดทับเอาไว้มันตกตะกอนนอนอยู่ก้นโอ่ง แต่ถ้าน้ำเราแห้งเมื่อไหร่ความดีเราลดน้อยถอยลงเมื่อไหร่ ไอ้สิ่งที่มันอยู่ในโอ่งมันก็รอให้ผลตะกอนมันพร้อมที่จะฟุ้งขึ้นมา เหมือนเราน้ำมันจะหมดโอ่ง เห็นแต่ก้นโอ่งถ้าเราไปตักทำให้น้ำกระเพื่อมเมื่อไหร่ไปปลูกเขาขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นแหละตะกอนคืออกุศลมันรอให้ผล เพราะฉะนั้น ไม่ว่าทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายไม่ดี หน้าที่ของเราคืออย่าเปิดช่องโอกาสให้สิ่งไม่ดีที่เรากระทำไว้แล้วไม่ว่าพฤติกรรมทางกายทางวาจาทางใจของเราเนี่ย มันไม่ได้สมบูรณ์ ตลอดเวลา สมบูรณ์บ้างขาดบ้างเผลอบ้างเกินบ้างสติของเรานี่แหละคือเรียกว่าสติปัญญาของปุถุชน แปลว่าผู้กิเลสที่หนาอยู่เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือขัดเกลา ให้ความไม่ดีในกายในใจของเราลดน้อยถอยลงไม่ว่าพฤติกรรมทาง ราคะโทสะโมหะเนี่ยมีแต่ขอให้มันเบาบางลงเรื่อยๆ ถ้ามันเบาบางลงเรื่อยๆ ใจมันก็ผ่องใส ความสุข เพิ่มขึ้นความทุกข์มันก็ลดน้อยถอยลง แสงสว่างแสงสว่างมันเพิ่มพลังมากขึ้นไอ้ความมืดก็หายไปสติปัญญาเพิ่มมากขึ้นไอ้ความหลงลืม ความไม่รอบคอบมันก็หายไปเพราะฉะนั้นกรรม ในปัจจุบัน ถ้าทำดีแล้วมันก็ส่งผลไปในภพต่อๆไปในภพภายภาคหน้า นี่คือกรรมอย่างที่สามให้ผลในภพต่อๆไปคือรอโอกาสรอเวลาให้ผลและข้อสุดท้ายข้อที่สี่ อโหสิกรรม กรรมที่สั่งสมมาเนี่ย ทั้งในปัจจุบัน ทั้งในภพอดีตที่ผ่านมาหรือภพต่อๆไปเนี่ย อดีตที่ผ่านๆมาเราสั่งสมทั้งดีและไม่ดีนะ มันก็รอให้ผล แต่บางสิ่งบางอย่างความดีในปัจจุบันเนี่ย มันสกัดกั้นเอาไว้ มันเปรียบเหมือนกับแพงอ่ะกำแพงที่มันหนาป้องกัน น้ำที่หลากมาเนี่ยน้ำเปรียบเหมือน อกุศลหรือความไม่ดีที่เราได้ทำเอาไว้มันหลากมันท่วมทับมา แต่ไอ้ความดีในปัจจุบันเปรียบเหมือนกับแพงเมืองจีน ไอ้ท่วมทับมาหลากมา ไหลมานิดๆหน่อยๆมันไม่มีผลกับคุณภาพชีวิตในปัจจุบันเพราะฉะนั้นกำแพงคือความดีของเราในปัจจุบันเนี่ยต้องหนาต้องแข็งแรงต้องมั่นคง ไม่ให้ไอ้สิ่งไม่ดีมันเซาะมันทำลายได้ เพราะฉะนั้นเมื่อในชาตินี้ชาติอดีตชาติเป็นไม่ให้ผลชาตินี้ไม่ให้ผล บางสิ่งบางอย่าง ก็คือยกให้ผลไปเลยเขาเรียกว่าไม่ให้เรียกกรรมตามไม่ทันเพราะความดีมันมีมากกว่าความดีอ่ะมันถอยห่างมันทำให้สิ่งไม่ดีที่วิ่งตามมาเนี่ยมันห่างไปเรื่อยห่างไปเรื่อยจนมันละสายตา เหมือนคนแข่ง วิ่งมาราธอนเนี่ย คนที่เข้าที่หนึ่งล่ะทิ้งไอ้คนที่เข้าที่สองที่สามที่สี่น่ะห่าง เป็นกิโลสองกิโลเป็นสิบกิโลจนมองไม่เห็นลับสายตากรรมก็เหมือนกัน ถ้าความดีเปรียบเสมือนคนเข้าเส้นชัยไอ้สิ่งไม่ดีที่มันวิ่งตามมามันอาจจะห่างห้ากิโลสิบกิโลเนี่ยคือมันตามมาเหมือนกันแต่มันยังให้ผลไม่ได้หรือถ้า ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางพระพุทธศาสนาตามหนทางที่พระพุทธเจ้าท่านได้วางเอาไว้มรรคมีองค์แปดเริ่มต้นแต่มีเห็นชอบคิดชอบดำริชอบดำเนินชีวิตชอบจนถึงมีสติสมาธิสุดท้าย ขัดจนสิ้นไม่มีกิเลสเป็นเหตุให้เกิดขึ้นในภพต่อๆไปแล้วก็คือกรรมทุกสิ่งทุกอย่างตัดวงจรเลยพระอรหันต์ ถึงร่างกายของท่านจะมี ก็ต้องได้รับผลคือสรีระร่างกายก็คือธาตุสี่ต้องได้รับผลกรรมอยู่แต่ถ้า ดับนิพพานเมื่อไหร่กับกรรมต่างๆในอดีตสามารถไม่สามารถที่จะให้ผลได้ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน เรายังไม่สิ้นกิเลสยังวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏช่องเวียนตายเกิดเป็นมนุษย์บ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างอยู่ที่กรรมที่เราได้สั่งสมเอาไว้ กรรมดีก็รักษาภาวะของความเป็นมนุษย์เอาไว้ อย่าให้ตกในฐานะที่เป็นมนุษย์รักษาความเป็นมนุษย์ไว้ให้ได้ ไอ้สิ่งไหนไม่ดีก็พยายามลดน้อยถอยให้มันเจือจาง ให้ชีวิตคนเราเนี่ยให้ความดีมันมากกว่าสิ่งไม่ดีคิดแต่ละวันแต่ละวันนะ สิ่งดีต้องมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี สรุปแล้วคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยหลักการสำคัญก็คือเชื่อเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องกรรมคือการกระทำของเราเนี่ย ชีวิตเราจะอยู่ดีมีความสุขห่างไกลจากความทุกข์จะสำเร็จสมหวัง ในสิ่งที่เราปรารถนาหน้าที่ของเราคือสร้างเหตุปัจจัยที่ดีเท่านั้น เหตุปัจจัยฝ่ายไม่ดี เมื่อมีเจตนาสำเร็จสมบูรณ์แล้ว ก็จะให้ผล แต่จะให้วันนี้พรุ่งนี้ตอบไม่ได้ภพนี้หรือภพหน้าตอบไม่ได้มันอยู่ที่ว่ากรรมในภพต่อๆไปที่เราไปเกิดน่ะ ปัจจุบัน เราทำความดีไว้มากน้อยแค่ไหนถ้าทำความดีไว้มากในปัจจุบันอดีตถึงจะเป็นกรรมไม่ดีที่เราสั่งสมข้ามภพข้ามชาติมาเนี่ย มันก็รอให้ผลแต่ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาเปรียบเหมือนกับบ้านเรา เหมือนยามเฝ้าหน้าบ้านไม่หลับไม่เพ้อ สิ่งไม่ดีมันเข้ามาในบ้านไม่ได้ ยามเนี่ยเปรียบเสมือนกับความดีในปัจจุบันสกัดป้องกันไว้ไม่ให้อกุศลกรรมหรือคนไม่ดีเล็ดลอดเข้ามาในบ้าน หน้าที่ของเราก็คือ สร้าง กำแพง ที่ป้องกัน สิ่งไม่ดีอย่าให้เข้ามาในชีวิต คนที่อยู่ในบ้านก็คือ ต้องเป็นคนที่มีพลังแห่งความดีคุ้มครองรักษา ทำให้คุณเราอยู่ใน บ้าน ในภพนี้ชาตินี้จะมีความสุขเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ พุทธศาสนิกชนในฐานะที่เรานับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ศรัทธาเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธเจ้าท่านได้บอกได้สอนชี้ทางบอกทางแนะแนะแนวทางให้เราแล้วเป็นหนทางที่ดำเนินไปแล้วห่างไกลจากความทุกข์ ห่างไกลจากปัญหาจนถึงสิ้นทุกข์ หน้าที่ของพระธรรมก็คือเราเชื่อและนำมาปฏิบัติลงมือมาแก้ไขปัญหาของชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างมีความเชื่อมั่นลงมือปฏิบัติแล้วเชื่อมั่น สาวกก็คือผู้ถ่ายทอดเชื่อมั่นว่าพระสงฆ์ก็คือตัวแทนของ พระรัตนตรัยตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่จะนำเอาพระธรรมคำสอนของพระองค์มาถ่ายทอด มาใช้ดำเนินชีวิต มาบอกกล่าวเพื่อจะให้ชาวโลกทั้งหมด มีคุณภาพชีวิตที่ดีงาม ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเพิ่มพูนสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ร่วมฟังธรรมในวันนี้ คิดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งทั้งหลายจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร